สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำสับปะรดผัดกุ้งกันนะคะ อ่า ที่เราจะต้องเตรียมก็คือกุ้งสดนะคะ แกะให้เรียบร้อยค่ะ ประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า ตัวนะคะ แล้วก็สับปะรดประมาณสักครึ่งลูกค่ะ เอาแกนออกนะคะ ต้นหอมประมาณสัก สองถึงสาม ต้นนะคะ หั่นท่อนเลยค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมก็เอาประมาณสักหัวหนึ่งค่ะ เราก็จะทุบกระเทียมก่อนนะคะ นะคะ ใช้กระเทียมไทยก็ดีค่ะ ก็จะหอมขึ้นนะคะ กระเทียมไทยเนี่ยบางครั้งเนี่ยเปลือกไม่แข็งมากก็สามารถใส่ได้นะคะ ก็เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มาทำส่วนของ ก็ชิ้นประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ ชิ้นประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เราก็เตรียมเครื่องของเราไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปลงมือผัดสับปะรดผัดกุ้งของเรากันเลยค่ะ ก็จะลงน้ำมันนะคะ สามถึงสี่ช้อนโต๊ะ ลงกระเทียมค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ ตามด้วยกุ้งสดค่ะ เมื่อกุ้งเริ่มที่จะสุกนะคะ ให้ใส่สับปะรดเลยค่ะ พอผัดสักพักนะคะ ให้หรี่ไฟเล็กน้อย ปรุงเครื่องเลยค่ะ ปรุงด้วยน้ำมันหอยค่ะ เราจะปรุงด้วยน้ำมันหอยประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะเศษหนึ่งส่วนสามช้อนโต๊ะ ให้ตัดความอร่อยด้วยตัวน้ำปลานะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วให้ใช้ไฟแรงนะคะ ก่อนนำขึ้นค่ะ ยิ่งไฟแรงก็จะหอมกลิ่นควันไฟนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมค่ะ แล้วก็สามารถปิดไฟได้เลยนะคะ สับปะรดผัดกุ้งของเราก็เรียบร้อยนะคะ อันนี้ผัดใหม่ๆค่ะ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวสับปะรดก็จะออกน้ำด้วยนะคะ เมนูนี้เนี่ยไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมไปนิดหน่อย เพราะว่าเราจะเอาความหวานธรรมชาติจากของตัวสับปะรดค่ะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็ปรุงตามปริมาณอย่างนี้เลยค่ะ ทดลองทำกันดูนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายๆค่ะ สับปะรดผัดกุ้ง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ